สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bright D Nanonioh นะครับแล้วก็กลับมาพบกับสิบอันดับ Red Dragon Archfiend หรือ Red Demon Dragon ที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเอง อันดับที่ผ่านมานะครับ อันดับที่ สิบ ที่เราจัดกันไว้ก็คือ Red Nova Dragon อันดับที่ เก้า ก็คือ Majestic Red Dragon และอันดับที่ แปด ก็คือ Red Dragon Archfiend Assault Mode นั่นเอง แล้วก็ในวันนี้ก็จะขอนำเสนออันดับที่ เจ็ด นะครับ ก็คือ Hot Red Dragon Archfiend Bane ไม่แน่ใจว่าการ์ดใบนี้นั้นหลาย ๆ คนจะได้รู้จักหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับการ์ดใบนี้กันเพิ่มเติมกันหน่อยหนึ่ง แล้วก็เพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าประกาศให้รู้กันว่าตอนนี้ เกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นั้นได้ประกาศวางจำหน่ายและเป็นเกมเล่นฟรีอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่ายังล็อกให้เล่นในเฉพาะส่วนของโซนอเมริกาอยู่ทำให้ตอนนี้ผมยังไม่สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายจริงๆ แต่ว่าถ้ามีโอกาสแต่ผมอาจจะได้สาธิตวิธีการเล่น หรือว่าแนะนำ archetype ต่างๆ ซึ่งจะเป็นโปรเจกต์ต่อๆไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ประกาศไว้คร่าวๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่า Yu-Gi-Oh! Master Duel นั้น จะเปิดให้เล่นแบบฟรีเป็น Official แบบ Global อีกเมื่อไหร่นะครับ โอเค กลับมาสู่คลิปของวันนี้กัน Hot Red Dragon Archfiend นะครับ เป็น monster เอ่อ เป็นมังกร synchro ธาตุมืด เลเวล สิบ พลังโจมตี สามพันห้าร้อย พลังป้องกัน สามพัน นะครับ เงื่อนไขในการอัญเชิญจะเป็น monster Tuner บวกหนึ่งตัว บวกกับ monster เผ่ามังกร synchro ธาตุมืดที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวนะครับ ถ้าพูดถึง monster เผ่ามังกร synchro ธาตุมืดที่ไม่ใช่ tuner เรานึกถึงอะไรก็ต้องนึกถึงร่างต้นก็คือ Red Dragon Archfiend นั่นเอง เอฟเฟกต์ของ Red Dragon Archfiend Bane นะครับ สังเวย monster หนึ่งตัวเพื่อเรียก monster ที่มีคำว่า Red Dragon Archfiend หนึ่งตัวจากสุสานนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวไหนก็ได้เป็นขอแค่มีคำว่า Red Dragon Archfiend อยู่ในชื่อ ยกตัวอย่างตัวมันเองนะครับ Hot Red Dragon Archfiend Bane มีคำว่า Red Dragon Archfiend ก็ถือว่าเรียกได้นะครับผม เอฟเฟกต์ส่วนต่อมาหากสร้างความเสียหายจากการต่อสู้ได้ เราสามารถอัญเชิญ monster Tuner เลเวลเท่ากัน สอง ตัว หนึ่ง ตัวจากใน deck และ หนึ่ง ตัวจากสุสานลงตั้งป้องกันได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้ถูกเรียกว่า Hard Call Once per Turn นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคำ Official ไหมผมเอามาจากเอ่อ channel ที่ชื่อว่า The Duel Lock นะครับ Hard เอ่อ Hard Call Once per Turn ก็คือเอ่อผมพิมพ์ผิดเนาะมันต้องเป็น once per turn อย่างเช่นถ้าเรายกตัวอย่าง Volcanic อ่าตัวหนึ่งที่สร้างความเสียหายให้ฝ่าย ห้าร้อย จะใช้คำว่า once per turn เฉยๆนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามี monster ตัวนั้นอยู่บนสนามมากกว่า หนึ่ง ตัว เราจะสามารถใช้ได้เอฟเฟกต์แต่ละครั้งก็คือแต่ละตัวจะใช้ได้ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง ครั้งเลย แต่ Hard Call once per turn ก็คือจะเป็นคำอธิบายในการที่จะบอกว่าเอฟเฟกต์ของ monster ที่ชื่อตึ๊ดๆๆๆสามารถใช้งานได้ turn ละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้น Hard Call once per turn ของ Hot Red Dragon Archfiend Bane ก็คือเอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้นะครับ แต่ละอย่างของ Hot Red Dragon Archfiend Bane สามารถใช้งานได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามี Hot Red Dragon Archfiend Bane หงายบนสนามมากกว่า หนึ่ง ตัว เราก็จะใช้เอฟเฟกต์ได้ทั้งหมดเนี้ยแค่ครั้งเดียวต่อ turn นั้นนั่นเองนะครับ ไม่งงนะ ไปดูกันเลยว่าเอฟเฟกต์ในการอัญเชิญ Red Dragon Archfiend เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะนำเสนอเป็น หก ตัวนะครับ มี Red Dragon Archfiend Hot Red Dragon Archfiend Scarlight Red Dragon Archfiend Hot Red Dragon Archfiend Abyss Hot Red Dragon Archfiend Bane ก็คือตัวมันเอง และสุดท้ายก็คือ Hot Red Dragon Archfiend King Calamity นะครับ หก ใบนี้ถ้าอยู่ในสุสานเราสามารถใช้เอฟเฟกต์ของ Hot Red Dragon Archfiend Bane สังเวยมอนสเตอร์บนสนามหนึ่งตัว แล้วก็อัญเชิญจากในสุสานได้เลยแบบพิเศษนะครับ ส่วนตัวที่ไม่สามารถอัญเชิญได้ก็จะเป็น Red Dragon Archfiend Assault Mode แล้วก็ Tyrant Red Dragon Archfiend นะครับ สองใบนี้จะมีคำว่า Red Dragon Archfiend ตรงตามเงื่อนไขของเอ่อ Hot Red Dragon Archfiend Bane เลย แต่ว่าที่ไม่สามารถอัญเชิญได้เพราะว่าแต่ละใบนั้นจะมีเงื่อนไขในการอัญเชิญที่พิเศษนะครับ ไม่สามารถอัญเชิญจากเอฟเฟกต์การ์ดใบอื่นได้ อย่างเช่น Red Dragon Archfiend Assault Mode เนี่ย จะมีคำอธิบายที่บอกไว้ว่า cannot be normal summon or set but be special summon with Assault Mode activate หมายความว่าการ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติ หรือว่าเซตได้ แล้วการอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจะต้องใช้เอฟเฟกต์ของการ์ด Assault Mode Activate หรือก็คือ Buster Mode เท่านั้นนั่นเองนะครับ เอฟเฟกต์ในส่วนนี้จะไปขัดกับเอฟเฟกต์ของ Hot Red Dragon Archfiend ซึ่งอันนี้เป็นกฎที่ไม่สามารถขัดได้ นอกจากว่าจะมีเอฟเฟกต์คำว่า ignoring summoning condition ก็คือไม่สนเงื่อนไขในการอัญเชิญ อันนั้นจะสามารถฝ่ากฎนี้ได้นะครับ นั่นหมายความว่า Red Dragon Archfiend Assault Mode ไม่สามารถถูกอัญเชิญด้วยเอฟเฟกต์ของ Hot Red Dragon Archfiend Bane นั่นเอง อีกตัวหนึ่งนะครับ Tyrant Red Dragon Archfiend การ์ดใบนี้ก็มีคำอธิบายที่บอกว่าจะต้องถูกอัญเชิญด้วยวิธีการ synchro เท่านั้น แล้วก็ไม่สามารถถูกอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีการใดอื่นนั่นเองทำให้การ์ดใบนี้กับ Red Dragon Archfiend Assault Mode ไม่สามารถถูกอัญเชิญด้วยเอฟเฟกต์นี้ได้นะครับผม เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้จัก Hot Red Dragon Archfiend Bane ไปแล้วนะครับ ก็จะขอนำเสนอคุณผู้ชมในส่วนของ Puzzle ถัดไปเลย โอเค อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตก่อนว่าเอฟเฟกต์เมื่อสังเวยหนึ่งตัวเพื่ออัญเชิญการ์ดที่มีคำว่า Red Dragon Archfiend จากสุสานนั้นนะสามารถใช้งานได้เมื่อไหร่นะครับ ในสุสานผมอ่ะจะมีตัว Tyrant เออขอโทษครับ Scar Scarlight Red Dragon Archfiend Hot Red Dragon Archfiend แล้วก็ Red Dragon Assault Mode ไม่ต้องสงสัยนะครับ ถ้าใน Puzzle อ่ะเราเซตการ์ดพวกนี้ไว้ในสุสานอยู่แล้วยังไงก็อัญเชิญไม่ได้นะครับ อันนี้ผมเออทราบมาทีหลัง แต่บนสนามเราจะให้โฟกัสนะครับ ถ้าตัวบนสนามเราสี่ตัวนี้ถูกส่งลงสุสานนะมันจะตรงเท่ากับเงื่อนไขของตัวของนี่ Hot Red Dragon Archfiend Bane แต่ทีนี้คือมันมี Tyrant Red Dragon Archfiend อยู่ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกไปว่าไม่สามารถอัญเชิญได้ ถ้าไอ้พวกนี้ถูกส่งลงสุสานเนี่ย ตัวที่จะเรียกได้ก็คือ Hot Red Dragon Archfiend King Calamity Hot Red Dragon Archfiend Abyss แล้วก็ Red Dragon Archfiend ตัวนี้จะเรียกไม่ได้นะครับ โอเค เรายกตัวอย่างไปเลย ขอใช้ Resonator Call เอา Resonator จากใน deck ขึ้นมือหนึ่งใบ เอา Crimson Resonator ขึ้นมือ อัญเชิญแบบพิเศษนะครับ ถ้าเราไม่มี monster บนสนาม อัญเชิญ monster แบบปกติ Synchro เรียก Red Rising Dragon เอฟเฟกทำงาน chain กัน ต้องเป็น Crimson Resonator เอฟเฟกของ Witch of the Black Forest นะครับ เอา monster ขึ้นมือหนึ่งตัว จะเป็นตัวไหนก็ได้ แต่ว่าเราจะอัญเชิญเอ่อ Hot Red Dragon Archfiend Bane ก็ต้องเป็นตัวที่เป็น Tuner สองดาวอีกตัวหนึ่ง ซึ่งความจริงจะเอาตัวไหนขึ้นมือก็ได้นะครับ เพราะเอฟเฟกของ Crimson Resonator เนี่ยเรียกจากมือหรือใน deck ก็ได้นั่นเอง ขอใช้เอฟเฟกครับในการเรียกตัวสองดาวตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ไม่เป็นไรเอามาเถอะ จากมือใน deck ก็ได้ แล้วก็เอฟเฟกเมื่อถูกอัญเชิญนะครับ ก็ฟื้น life point เท่ากับพลังโจมตี monster หนึ่งตัว Synchro แล้วก็ monster Synchro เผ่ามังกรธาตุมืดนะครับหนึ่งตัวกับ monster Tuner หนึ่งตัว รวมกันเลเวลให้ได้กับ สิบ นะครับ จะเรียก Hot Red Dragon Archfiend Bane ได้ อ่า นี่ครับ นี่ก็คือยกตัวอย่างการอัญเชิญ Hot Red Dragon Archfiend Bane โดยใช้ Resonator นั่นเอง เอฟเฟกก็ทำงานนะครับ สังเวย monster หนึ่งตัวเพื่ออัญเชิญ Red Dragon Archfiend จากในสุสาน ถ้าจำไม่ผิดนะครับว่านอกจาก Red Dragon Archfiend เอ่อ Hot Red Dragon Archfiend Abyss Hot Red Dragon Archfiend King Calamity แล้วอ่ะ มันจะมีการ์ดอีกหนึ่งตัวก็คือตัวของ Tyrant นั่นเอง ซึ่งเอ่อตามเอฟเฟกที่ได้กล่าวก่อนหน้านี้ครับว่าเขาห้ามห้ามอัญเชิญด้วยวิธีอื่น นี่ขนาด King Calamity Level สิบสอง ยังเรียกได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ห้าม อ่า นี่ก็เป็นเอฟเฟกข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Hot Red Dragon Archfiend Bane นั่นเอง เดี๋ยวจะนำเสนอเอฟเฟกส่วนถัดๆไปอีกนะครับ ก็คือเอฟเฟกในการสร้างความเสียหายเสร็จเราจะอัญเชิญ Tuner ที่เลเวลเท่ากัน สอง ตัว โอเค เริ่มแรกนะครับ ผมจะไม่สาธิตการอัญเชิญแล้วละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอ่อ เผื่อคุณผู้ชมยังสงสัยนะครับว่ามันเรียกตัวเองได้จริงหรือเปล่า ผมก็จะใช้การ์ดทำลายตัวเองไปก่อน แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์นะครับ สังเวยมอนส์เพื่อเรียก Red Dragon Archfiend จากในสุสาน อ่า แล้วก็จะขอโจมตีเพื่อสร้างความเสียหายจากการต่อสู้ เมื่อสร้างเสร็จเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้เลยในการอัญเชิญ ต้องเป็น Tuner ที่เลเวลเท่ากันนะครับ ผมตั้งใจให้เป็น Mirror Resonator เลเวลหนึ่งดาวจากใน deck แล้วก็ Chain Resonator หนึ่งดาวจากในสุสานเป็น Tuner ทั้งคู่ โอเค จากการกระทำแบบนี้ทำให้มันสร้างสะพานไปสู่กับ monster ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับ นั่นก็คือ Hot Red Dragon Archfiend King Calamity นั่นเอง เงื่อนไขในการอัญเชิญการนี้จะเป็น Tuner สองตัวบวกกับ monster เผ่ามังกรธาตุมืด Synchro ที่ไม่ใช่ Tuner นะครับ ก็เป็นใบนี้ใบนี้แล้วก็ใบนี้ โอเค นี่ก็คือข้อดีนะครับของ Hot Red Dragon Archfiend Bane นั่นเอง พอมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมทราบหรือยังครับว่าทำไมผมถึงใส่การ์ด Hot Red Dragon Archfiend Bane ไว้ในอันดับที่ เจ็ด นะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถเรียกได้ง่ายนะครับ ใช้ Resonator เรียก จะต่างจากตัว Assault Mode แล้วก็ตัวของ Majestic นะครับ ก็จะใช้ Chain Resonator เนี่ยในการเอ่อขออภัยครับ Resonator ที่ทำการ Chain Effect เรียกกันนะครับ สามารถเรียก Hot Red Nova เออขอโทษ <laughs> สับสนไปหมดแล้ว Red Nova Dragon Level สิบสอง ก็สามารถเรียก Hot Red Dragon Archfiend Bane Level สิบเอ่อ Level สิบ ได้ หรือจะนำไปสู่เอ่อ Hot Red Dragon Archfiend King Calamity ชื่อจะยาวไปไหนก็ไม่รู้ Level Level สิบสอง ได้เลยนะ ข้อดีการ์ดใบนี้เอ่อเป็นการแบบบุกนะครับ เป็นค่อนข้างบุกในการสร้างความเสียหายให้อีกฝั่ง แล้วก็ support อัญเชิญตัวพวกเอ่อ Red Dragon Archfiend จากในสุสาน หรือว่าอัญเชิญ Tuner เพื่อเป็นทางผ่านให้อัญเชิญกับเอ่อ Red Dragon Archfiend ในระดับที่แข็งแกร่งขึ้นไปอีกนั่นเอง มันอาจจะไม่ได้มี skill ในการทำลายล้าง หรือว่าบุกตะลุยเหมือนกับตัวที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าเป็นทางผ่านที่สำคัญตัวหนึ่ง ในการปูทางให้เราอัญเชิญ monster ที่ไร้เทียมทานในกลุ่มของ Red Dragon Archfiend นั่นเอง นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงใส่ Hot Red Dragon Archfiend Bane ไปในอันดับที่ เจ็ด แล้วก็อันดับต่อๆไปจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากให้คุณผู้ชมติดตามดูแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และถ้าไม่ใช่กด Replay ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ